มีอะไรอะไรล่ะอะไรไไมึมงปาน้าหมเดี๋ยวไต้ฝ่งานข้างไองไม่มี้ยพดยยด,ด้วย,ย,วยขับรถที่ปขนสงเลยเนี่ยงอยู่แล้วพกมีดอพ่พมีขับรถด้วย พกมีดมันก็โดนโดยอยู่แล้วไอ้เหี้ยขับมุงตีเลยแคง<ว>ไปมา <1, 9, S 2> แง<ค>ไป,<ค>ไปเออแทงไปแทกมีดไปให้มันขึ้นมาด้วยไม่เป็นไรอย่ย้อนู้้องู้แลปล่อยนเไม่เนรไม่เป็นไม่ไรม่ชนมาไม่ต้องย้อนไม่เป็นไรไ คือมันพกมีดก็รู้เรื่องแล้วอ่ะมันไม่ได้ชนไม่ได้อะไรเลยช่างมันไอเฮียขาแซฟซี่พมมีดได้ไงวะฮะแล้วเรียนว่าอ้ไรเหียพกมีดอ่ะอย่างนี้เขาไม่ได้มาหาเงินด้วยอย่างนี้ไม่ได้มาหาเรื่องคุณขายเห็นทะเบียนด้วยเอา้าไปตายอ่ะไปลกลับบ้านเลย ผมจะกลับบ้านกันเนี่ยถ้เดี๋ยวมก็หก่อนลมา,าขวางรถอย่างนี้ได้ไงลงนะพวาผมจะกลับบ้านนะคนจะไปก็ไม่ให้ไปก็ตแต่ละามิงเก้าแล้วอ,อ้พขับรถแบบนี้หาว่าคุณถึงขับรถไม่ดีเองขับรถแบบนี้กมปีต่างหาก โขกปี๋ขนส่งเล่นอยู่แล้วเรียวปีไแล้วตำรวจมาตำรวจจะต้อมาผมถ้าเขาไม่ไปทำยังไงล่ะคะชนก็ไม่มี้ชนพี่หลังคงก็่ถอยไม่ได้เนะี่ยหลังก็ถอยไม่ได้ คนนคนอื่นเขาจะไปยันถนนสองเลนสามเลนที่ผ่าคขับแม่คนเดียวยาวอ่อนนี่เหี้ยด้วยชนมันเลยเด็ดขาดด้วยบอกให้มันหาเลื่อยโดยชนเวย้ยห้ามชนมันเด็ดขาด แท็กซี่รถรถรับส่งผู้โดยสารพกมีดนะคะขนส่งค่ะ